อันนั้นเราถูกล็อกโปรดหมุนอุปกรณ์กลับ
เห็นไหม
อันนี้คืออะไรอ๋อก็หน้าหลัง
ก็ไม่นะ
ไม่ได้ อ้าว เอียง
เอาแนวนี้แหละ
น้องมาด้วย
อ้าวยังไม่มีคนมา นี่เริ่มแล้วใช่ไหม มีคนเข้ามาหรือยัง มาขับรถไปเว้าไป ใครของหนูหรือเปล่า สวัสดีครับ ตีข่าวใส่ไข่ นิทานเรื่องใหม่ของเฮาพี่น้องครับ สวัสดีครับ คุณเอฤทธิชัยเพิ่นว่ามาแล้วคนแรกเลยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ ตีข่าวใส่ไข่ ตีไข่ใส่ข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง มื้อนี้ขึ้นไลฟ์สดเทื่อแรก บ่เคยไลฟ์กะสิไลฟ์พี่น้องครับ ขับรถไปนำเว้าไปพร้อม บ่ได้อ่านคอมเมนต์อย่าว่ากันเด้อ หลายผู้หลายคนกะจับจ้อง เอ๊ะ มื้อนี้น้องฟ้าใสสิมาขึ้นเวทีกับพี่อุ๋งอิ๋งสิเป็นจั่งใดน้อพะนะ หลายคนก็ถ่าเบิ่งนะครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิดวันนี้ สิมีคนหลายบ่น้อพะนะ ถ้าเข้าไปให้กำลังใจอีหล่ากันหลายๆนะครับ พี่น้องครับ ฮักไผเชียร์ไผก็เชียร์ผู้นั้น เขาว่าอย่าเว้าถึง เอาพี่น้องครับ เรื่องแรก ประเด็นแรกผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตขยายความในสิ่งที่ผมเฮ็ดคลิปลงไปมื้อเช้านี้ บางผู้บางคนอาจจะบ่เข้าใจเนาะ กับประเด็นที่ของแม่หนึ่งนะครับ ต้องขออนุญาตเอ่ยถึงเพิ่น แม่หนึ่งแม่ฮักต่างแดนนะครับ ที่เพิ่นได้เฮ็ดคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งหัวคลิปเพิ่นก็บอกอยู่นะครับว่านะครับ แม่ย่าจ๋าเป็นคนเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับ แล้วเพิ่นก็ชวนแม่หนึ่งไปเบิ่งนำกันนะครับ ในคลิปของช่องช่องหนึ่ง ซึ่งเพิ่นก็จำชื่อบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่เป็นนามสกุล JO1 เพิ่นว่าแบบนี้นะครับ ในต้นคลิปเพิ่นก็เว้าก็อธิบายอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่านั่นแหละพี่น้องครับ บางคนนะครับ เขาบ่เข้าใจ เฮาบอกไปเขาก็บ่เข้าใจ คืออุ๋งอิ๋งว่านั่นแหละ สิให้อุ๋งอิ๋ง สิให้ทุกคนมาเข้าใจเฮามันก็เป็นไปบ่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะ อยากให้เข้าไปเบิ่งเต็มๆ นะครับ ในช่องของแม่หนึ่งเพิ่นพูดถึงอะไรบ้างนะครับ เพราะสิ่งนั้นน่ะ บ่รู้ไผไปคอมเมนต์ว่าขอหลักฐาน หลักฐาน หลักฐานอีหยัง หลักฐานที่แม่หนึ่งเพิ่นพูดถึงเกี่ยวกับมาลัยอีหล่า หรือเกี่ยวกับความสำเร็จหรืออีหยัง แต่ประเด็นคลิปของแม่หนึ่งนะครับ พ่อตูมต่างแดนนั่นนะ เพิ่นพูดถึงว่า ย่าจ๋าประสบความสำเร็จจากการบอกกล่าว จากการนึกถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แล้วเพิ่นสิมามอบมาลัยให้ เนื้อหาใจความเป็นจังซี่ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แม่หนึ่งเพิ่นก็บอกไว้แบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมขอชี้แจงแบบนี้ก่อน บางคนบ่เข้าใจ เขาก็ว่าเอามาเว้าให้มันเป็นประเด็นนู่นนี่นั่น ซึ่งเราไม่ได้พูดถึงเพื่อที่จะให้คนอื่นเขาเสียหาย เฮามาพูดถึงในความสำเร็จ ในความเชื่อและศรัทธานะครับ ที่พ่อๆ แม่ๆ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เชื่อและศรัทธาในตัวอีหล่าแล้วประสบความสำเร็จ มันมีแค่นี้เองพี่น้องครับ สิ่งที่เราอยากอธิบาย สิ่งที่เราอยากพูด สิ่งที่เราอยากนำเสนอนะครับ พอเขาประสบความสำเร็จแล้ว เขาก็เอามาให้อีหล่า แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว มันบ่มีอิหยังมากมายไปกว่านี้เลย แต่ทำไมนะครับ บางผู้บางคนเขาถึงได้ไปแสดงความคิดเห็นแบบนั้นว่า ขอหลักฐาน ขอหลักฐานอิหยัง ผมก็บ่เข้าใจ นี่แหละครับ ประเด็นมันมีอยู่แค่นี้อีหลีพี่น้องครับ และผมก็บ่ได้เว้าให้ผู้ใดเสียหายนะครับ สิ่งที่ผมมาพูดในคลิปมื้อเช้า มันก็มีแต่เรื่องของอีหล่าอุ๋งอิ๋งทั้งนั้นนะครับ บ่ว่าสิเป็นเรื่องการชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นเพลงอย่างต่างๆ หรือเนาะ การแสดงโชว์ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งบนเวทีนะครับ ขนาดผมพูดแค่นี้นะพี่น้องนะ คนฮักเขาก็คงเข้าใจแหละ แต่ก็ยังมีคนมาแซะมากะแนะกะแหนนู่นนี่นั่น เอากันไปครับ ว่ากันไปแล้วแต่นะครับ ผู้ใดมองบวก สิ่งดีๆ มันก็สิเข้ามาเองนั่นแหละเนาะ ผมก็คิดได้แค่นี้แหละ ว่าสิเอาคำพูดของทุกคนมาใส่ใจมันก็เป็นไปบ่ได้ดอก มันก็มีทั้งคนดีคนบ่ดีนั่นแหละ มาเบิ่งเฮา มาปั่นเฮา ผมเข้าใจนะว่าไอ้คนที่บ่มักนี่มันพยายามที่จะมาปั่น มาแสดงความคิดเห็น มาคอมเมนต์ เพื่อที่จะหยิบโยง เพื่อที่จะให้เฮาเอาประเด็นนั้นๆ ขึ้นมาพูดนะครับ เฮ็ดให้เฮาเกิดอารมณ์โมโห เพื่อที่จะเอาประเด็นที่เขาหยิบยกมานะ ให้เฮามาพูด เพราะว่าเฮาเป็นสื่อ แม่นบ่ล่ะ คนที่แสดงความคิดเห็นน่ะ เขาบ่ได้ถูกจัดการอีหยังนะครับ เขาบ่ได้เกิดความเสียหายอีหยัง แต่นะครับ ช่องต่างๆ นี่แหละครับ พี่น้องครับ ที่หยิบยกประเด็นต่างๆ มาเว้านี่แหละครับ มันถูกเพ่งเล็งนะ ตอนนี้ยิ่งเป็นช่องเกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ช่องใดที่พูดถึงเกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ จะเป็นที่เพ่งเล็งอย่างมากนะครับ กับคนที่บ่หวังดีกับเฮานะครับ บ่แม่นกับองค์กรของเพิ่นนะ บ่แม่นกับวงของเพิ่นนะ คนที่เพ่งเล็งนี่คือหมู่ FC ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นสิพูดอีหยังออกไป เขาก็จับเอาประเด็นเอาอันนั้นไปพูดไปว่า ไปแสดงความคิดเห็น ในมุมมองที่มันไม่ดี ในมุมมองที่มันเป็นลบๆ นะครับ อันนี้มันคือเรื่องจริงนะครับ ในสิ่งที่ผมเจอมาตั้งแต่หนุ่มโจเพิ่นออกมาพูดเนาะ ตั้งแต่มื้อนั้นมานั่นล่ะ ผมก็สิเจออยู่ตลอด ทั้งที่ผมก็บ่ได้เว้าถึงผู้ใด ผมก็พูดถึงแต่อุ๋งอิ๋ง พูดถึงแม่ฮัก พูดถึงคนอื่นๆ ก็มีบ้างเนาะ แต่เรานะครับบ่ได้เว้าให้เขาเสียหายนะพี่น้องนะ ทุกคนถูกเพ่งเล็งเบิดตอนนี้นะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ จำความป๋าอำนาจเพิ่นไว้ เว้าได้บ่พี่น้อง เพิ่นบอกการเป็นบุคคลสาธารณะนะครับ จะต้องยอมรับนะครับ ในติชม บ่ว่าสิเป็นทั้งด้านบวกหรือด้านลบเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าสิเอาแต่อวยอย่างเดียวนะครับ เพิ่นก็ว่าแบบนี้ ผมไปนึกถึงย้อนเบิ่งย้อนฟังแล้ว มันก็แม่นความเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ต้องยอมรับในคำติชมของทุกๆ คน ผมก็คือกัน ตอนนี้ผมติดไฟแดงกำลังเดินทางอยู่เด้อพี่น้อง ผมบ่ได้อ่านคอมเมนต์ บ่ได้อันนั้น บ่ได้ตอบก็อย่าว่ากันเด้อครับผม เดินทางไกล ตอนนี้อยู่โคราช จากสิงห์บุรีไปหนองบัวลำภูครับ ไปนอนหนองบัวลำภูจัก 2 คืน แล้วก็ไปสกลต่อ ชีพจรลงเท้าตอนนี้ ผู้ใดเห็นระหว่างทางก็ทักทายกันได้นะครับ พี่น้องครับ ผมก็งึดอยู่คือกันนะครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งกะวันพักผ่อนมื้อวานนี้ก็บ่ได้พักผ่อนนะครับ พี่น้องครับ พักผ่อนก็ไม่ได้พักผ่อน ก็ยังคิดฮอดพ่อๆ แม่ๆ FC อยู่คือเก่า เห็นมื้อวานนี้เนาะ บรรยากาศเก่าๆ ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปเดิน ไปเดินตลาดนัด ไปนั่นไปนี่ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีขอถ่ายรูปนะครับ บางคนนะพี่น้อง ผมเห็นแล้วผมชื่นใจแฮง บางคนนะครับ ดาราศิลปินไปนี่ครับ เขาสิถ่ายรูป เขาบ่ได้ให้ถ่ายเด้พี่น้องเอ้ย เขาย้านเอาไปเฮ็ดความเสื่อมเสียอิหยังให้กับเขา อย่างร้านค้าจั่งซี้ เขาถ่ายรูปแล้วเอาไปแปะ ไปแปะหน้าร้านโน่นนี่นั่น ดารามาอิหยังจั่งซี้ เห็นบ่ บางคนเขาบ่ให้แปะนะ แต่อุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋งนะครับ เกิดจากดิน ก็บ่ลืมถิ่นที่เกิดพี่น้อง อันนี้มันคือเขาสั่งเขาสอนมาแบบนี้เนาะ พ่อเอกแม่หน่อยบ่เคยเฮ็ดอิหยังให้มันแบบ ซื้อของก็ซื้อของตลาดนัด บ่ได้ขึ้นห้าง แทบจะไม่ได้ใช้เงินเลยทีเดียวพี่น้อง แล้วสิ่งที่เฮาได้ยินเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งมื้อวานนี้นะพี่น้อง ที่ตอนอุ๋งอิ๋งไลฟ์สดอยู่ทางยูทูบนะครับ บางผู้บางคนอยากให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งไปร้องเพลงลูกทุ่ง บางผู้บางคนบอกให้ว่าอีหล่าร้องเพลงนี้ดุๆ เพิ่นว่า แต่สิ่งที่อุ๋งอิ๋งตอบกลับมาคือ หนูอยากร้องอยู่ แต่นะครับ มันลิขสิทธิ์หลาย มันติดลิขสิทธิ์ พอติดลิขสิทธิ์แล้ว คนในองค์กร คนในวงเพิ่น รวมถึงยูทูบเบอร์ต่างๆ นานา บ่สามารถที่จะถ่ายทอดออกมาให้เฮาเห็นได้นะครับ ถามว่าอุ๋งอิ๋งสิเฮ็ดช่องเจ้าของก็เฮ็ดได้นะพี่น้อง แต่นะครับ เพิ่นก็บ่เฮ็ด เพิ่นก็พยายามถ่ายทอดให้คนอื่นมาถ่าย ให้คนอื่นได้มีรายได้ ให้คนอื่นได้มีคอนเทนต์ เห็นบ่ครับ อยู่หลังเวที เจ้าสังเกตเบิ่งโลด ถ้าผู้ใดติดตามอุ๋งอิ๋ง ติดตามช่องพ่อเอกแม่หน่อยมาตั้งแต่ต้นพี่น้อง สิเห็นว่านะครับ ช่วงอยู่หลังเวทีแทบจะไม่ได้ถ่ายอะไรของอุ๋งอิ๋งเลย ถ้าเป็นผู้บางคนนะพี่น้อง ตามถ่ายตลอดเวลา จ้างแอดมินมาติดตามมาถ่ายเจ้าของอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะหาผลประโยชน์ใส่ตัวนะครับ ยิ่งเวลาทำการแสดง เฮาสิบ่เห็นช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเลย ส่วนมากคนก็จะไปดูที่ช่องพ่อกานต์ชัยหรือเนาะพี่น้องเนาะ เสี่ยนนท์ สองช่องนี้เป็นหลักนะครับ เพราะอีหยัง เพราะเพิ่นเปิดโอกาสให้ทุกคนมีรายได้ เพราะเพิ่นรู้ว่าถ้าเฮาถ่ายคนก็ต้องมารุมเบิ่งช่องของเฮา แม่นบ่ และอีกอย่างเพิ่นก็พักผ่อนนำนะครับ เวลาในการพักผ่อน แต่ถ้าเป็นคนเห็นแก่ตัว เฮ้ย ช่องเฮามีรายได้โน่นนี่นั่น เฮาตามติดถ่ายตลอดเวลาเลยก็ได้ เพราะมันเป็นสิทธิของอุ๋งอิ๋งอยู่แล้ว สิทธิส่วนบุคคลนะครับ สามารถที่จะทำได้ แม่นบ่ล่ะ แต่นี่เพิ่นบ่ได้เห็นผลประโยชน์ตรงนั้น คอนเทนต์ต่างๆ สร้างขึ้นมา เฮ็ดขึ้นมา หลายคนก็มีรายได้จากการสร้างคอนเทนต์ของเพิ่น จากการตามถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋ง อันนี้ปฏิเสธบ่ได้ มื้อนี้คือกันพี่น้องครับ ผมเชื่อว่าหลายผู้หลายคนอยากไปเบิ่งอยากไปเห็นนะครับ กลุ่มปิด กลุ่มปิดวันแรกห่างหายไปนาน มื้อนี้เจ๊มิ่งมาเพิ่นว่า 129 บาทนะครับพี่น้อง เอาผู้ใดอยากสนับสนุน ก็ลองเข้าไปเบิ่งนะครับ ทักหาเพิ่นเบิ่งเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ลองไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผมสิบ่ก้าวล่วงอิหยังไปมากกว่านี้นะครับ เฮาพูดเฉพาะตรงนี้แล้วกันนะครับ อันนั้นผู้ใดมาผู้ใดเบิ่งบ่เบิ่งอิหยังก็แล้วแต่นะครับ พูดไปเยอะกว่านี้ แฮ่งพูดหลายแฮ่งเป็นประเด็น แฮ่งเอาไปหยิบโยง เพราะฉะนั้นผมก็สิเว้าส่ำนี้ล่ะ เว้าส่ำที่เฮาเว้าได้นะครับ บางสิ่งบางอย่างผมฮู้นะครับ พี่น้องก็อยากให้ผมเว้า อยากเห็น มันก็มีหลายช่องแหละ เฮ็ดคือกันเบิดนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย อย่าว่าเถาะ น้ำท่วมปาก เว้าหลายก็บ่ได้ ไผก็อยากเฮ็ดข่าวอุ๋งอิ๋งเบิดนั่นล่ะ เพราะคนดังกระแสดี แม่นบ่ล่ะ ไผก็อยากเฮ็ด ไผก็อยากทำ แฮ่งเรื่องใดที่เป็นประเด็น แฮ่งเรื่องใดที่เป็นกระแสนะครับ ช่องต่างๆ เขาก็หยิบไปเฮ็ดเบิดนั่นล่ะ ก็สังเกตเบิ่งข่าวช่องใหญ่ๆ โลด เป็นหยังคืออยากเฮ็ดข่าวแต่มีกระแสนะครับ ทุกคนสร้างยูทูบ สร้างเฟซบุ๊ก สร้างอิหยังมาเพื่อหยัง เพื่อรายได้ แม่นบ่ล่ะ สร้างมาบ่ได้เงิน สร้างมาเสียเวลา เขาก็บ่อยากเฮ็ด แม่นบ่ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เฮ็ดเพื่อผลประโยชน์พี่น้อง ผมต้องบอกแบบนี้ ผลประโยชน์ของไผล่ะ แล้วแต่สิมุมมอง ผู้ใดมองบวก เขาก็ว่าเพื่อผลประโยชน์ขององค์กรพะนะ เพื่อผลประโยชน์ของศิลปิน ผู้ใดมองลบก็ว่าเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง เพื่อผลประโยชน์เจ้าผู้เดียว แม่นบ่ล่ะ นี่แหละครับ เหรียญมันมีสองด้านธรรมดาพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันครับ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็แล้วแต่เขา แต่นะครับ อย่ามาว่าให้เฮาในทางเสียหายๆ อย่ามาว่าให้คนอื่นในทางเสียหายๆ มื้อนี้อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้อีหล่านะครับ ร้อยเอ็ดนะพี่น้องนะ ร้อยเอ็ดนะครับ ย้ำคำนี้นะครับ อยากเห็นมาลัยพวงใหญ่ๆ ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งอยู่ ที่ร้อยเอ็ดนี่แหละพี่น้องครับ ก้อยชลินีก็มา หลายผู้หลายคนอยู่ตัวเพิ่นว่า บ่แน่นะครับ เร็วๆ นี้อาจจะเห็นคนมักหมอลำอยู่หน้าเวทีก็ได้เด้พี่น้องครับ ฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเพิ่งถิ่มกันเด้อ ผู้ลางคนบอกว่า เอาอีกแล้ว คนมักหมอลำเว้าอีกแล้ว มีแต่เรื่องดรามงดราม่า อีหยังอีกเนาะ ข้อยก็ยังงงอยู่คือกัน สิเว้าหยังบ่ได้เลยสติ กับคนที่พูดถึงอุ๋งอิ๋งนี่ เกิดเป็นอุ๋งอิ๋งมันก็ยากแบบนี้แหละเนาะ <laughs> ผู้ใดสิเว้าถึงแม่ก็ลำบากนะครับ แม่นบ่พี่หนุน เที่ยงพอดี พากันพักกินข้าวแล้วบ่น้อ ผมก็เดินทางต่อไปครับ ปลายทางหนองบัวลำภู ออกมาตั้งแต่ 8 โมง 8 โมงครึ่ง ตอนนี้เที่ยง เพิ่งจะเลยจอหอมาหน่อยนึง เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ถึงกับลงไลฟ์นะพี่น้อง หลายคนเพิ่นอยากให้อีหล่าร้องเพลง เมื่อคืนนี้ผมเห็นแล้ว เด็กน้อยคนนี้เนาะ ทำเพื่อพ่อๆ แม่ๆ FC จริงๆ ทั้งที่เจ้าของไลฟ์สดอยู่ยูทูบนะเมื่อคืนนี้ เพิ่นบอกว่าอีหล่าร้องเพลงแหน่ อยากฟังเพลงอีหล่า ซึ่งยูทูบมันมีลิขสิทธิ์เยอะ บ่สามารถที่จะร้องเพลงโดยใช้ดนตรีได้นะครับ แต่ อุ๋งอิ๋งเพิ่นก็อยากร้องนั่นล่ะ พ่อเอกกับแม่หน่อยก็บอกว่ามันร้องบ่ใส่ดนตรีมันบ่ม่วน เพิ่นว่าแบบนี้ เพิ่นก็เลยทิ้งจาก ขอลง ลงจากการไลฟ์สดนะครับ เพิ่งไลฟ์ไปได้ 10 กว่านาทีเนาะพี่น้องเนาะ ทางยูทูบ เพิ่นก็ลงเพื่อที่จะไปไลฟ์สดทางเฟซบุ๊กเมื่อคืนนี้ เอาใจพ่อๆ แม่เอฟ ฟังเพลงเมื่อคืนนี้ จะมีสักกี่คนนะครับ ที่เฮ็ดแบบนี้ เพื่อพ่อๆ แม่ๆ เอฟซี อยากให้ฮักอีหล่า เป็นกำลังใจให้อีหล่าต่อไปนะครับ พี่น้อง บ่ว่าอยู่มุมใดนะครับ เปิดใจฟัง ผู้ใดยังบ่ทันได้ติดตามอุ๋งอิ๋ง บ่ต้องมาติดตามผมก็ได้ดอก ได้ยินแค่ผมเว้าแค่นี้ ผมแค่เข้ามาเบิ่งผมก็มีแฮงแล้วล่ะ ผู้ใดสิว่าจั่งใดผมก็สิเฮ็ดต่อไปนั่นล่ะ สักมื้อหนึ่งมันสิเกิดอิหยังขึ้น ผมบ่รู้ อันนี้มันช่องของเฮา เฮาก็สามารถที่จะพูดได้นะครับ เฮาเป็นสื่อสาธารณะ เฮาก็พูดได้ ถึงบุคคลสาธารณะทุกคนนะครับ บ่มีไผพี่น้องครับ บ่มีไผที่จะมาสั่งปิดเราได้นะครับ บ่แม่นว่าจะสั่งปิดช่องเฮาโดยพลการคำสั่งนะครับ กูบ่พอใจช่องนี้ กูรายงาน กูรีพอร์ตก็ได้ตั๊ว เขาก็มีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบของเขาอยู่ ว่าคำสั่งเขากลั่นแกล้งกันทั่วโลกเลยเนาะ กูบ่มักขี้หน้ามึง กูสั่งปิดจั่งซี้ แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ เป็นสื่อก็ต้องอย่าทำให้เขาเสียหายแค่นั้นเอง บุคคลที่สามนะ วิพากษ์วิจารณ์ในกับช่องของเฮามันจึงได้อยู่นำกันไปโดนๆ นะครับ เอา คลิปนี้บ่มีหยังหลายมากมายฮะพี่น้องครับ ไลฟ์สดครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของผมเนาะ ผมบ่เคยไลฟ์จักเทื่อนะครับ โดนมาแล้วไลฟ์ตอนนั้นก็จักไลฟ์อีหยังดอก เว้าบ่เป็น อันนี้เป็นครั้งแรก และจะมีครั้งต่อๆ ไป ถ้ามีประเด็นมีอหยังที่แบบเป็นเรื่องที่น่ายินดี เป็นเรื่องที่เฮาเบิ่งแล้วอยากนำเสนอ ผมก็สิหยิบสิยกมาพูดมาคุยมานำเสนอกับพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีอีหล่าต่อไปนะครับ พี่น้องครับ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ ไลฟ์นี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวขอลงก่อนครับ